หน่อยดูแลหน่อยนะดูแลดูแล
กูไม่ คือกูไม่ชอบสักคนเลยมึงชอบคนไหนบ้างวะ
เอาจริงๆกูชอบหมด
แต่ว่า
โอ้
เท่าที่กูมองนะกูว่าตัวนี้แหละเด็ดสุดแล้ว
เออ ฮะ
ขอยืนลุกขึ้นยืนโชว์ไหม
อันนี้อันนี้
ชื่ออะไรมีชื่อไหม
อันนี้ชื่อนะชื่อชื่อเดี๋ยวกาดกาดบริการแนะนำมากาดแนะนำมากาดแนะนำมาอันนี้
เอาพี่กาดครับ
อันนี้แต่ว่า
น้องน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
คนไหนครับ
นี่คนนี้
อันนี้เจสซี่
นุกเจสซี่ลุกขึ้นได้ไหมบอกลุกขึ้นเลย
ได้ได้สบายมากเดี๋ยวเฮียเขา
ลุกขึ้นลุกขึ้นสิ
ดูแลดูแล
บ้า มึงเห็นมันกูเห็นไหม
อ่ะเจสซี่ เฮียให้ทำอะไรเจสซี่น้องเจสซี่
โอ้คนที่ลุกหมุนตัวได้ไหม
อ่ะหมุนตัวน้องนะ
อ๋อสักยันต์ด้วยเหรอนี่ยันยันอะไรครับยันข้างหลังถามน้องเขาได้ไหม
โอ้ย
เอ่อน้องเขาสักยันต์อะไรครับ
เรียกการร้อนมา
อันนี้เป็นยัน กันแทง
แทงไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้ากับขาถุงน่อง
อ๋อไม่ถ้าแทงไม่เข้าจะขอลองสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ฮะ
การแสดงนะทุกคนการแสดงการแสดง
มัน คือกูไม่ชอบเลยว่ะ ไม่ชอบเลยเฮียเจ๊ไม่ชอบเลย
ฮะ ก็ดูแลหน่อยดูแลนวดนวด
เออแป๊บนึงเจ๊แป๊บนึงนะ
นวดนวดนวดเออ
มีมีโทรศัพท์ไหม
ขอก่อนได้ไหม
ฮะ
ผมขอดูดูเพลงหน่อย
อย่าเพิ่ง
โทรศัพท์ไหม
ขอสวัสดีก่อนได้ไหม
อ่า
ยื่นแขนมาสิ ยื่นแขนมา สวัสดีครับ
เออ
มึงออกทางหื่นกามแล้ว
ขอโทษนะอันนี้เครื่องเทอร์โบ
เดี๋ยวนะผมรู้สึกอยากบอกเต๊ะ ตระกูลตอว่าไง
ถ้ากูไปเนี่ย
มึงจะหวั่นไหวทำไมวะ
อ่ะอ่ะเอา
คือทีเจมีคนอื่นไหมเนี่ยไม่ชอบสักคนเลยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยวันนี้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 มาดูแลหน่อยมาดูแลตามมาดู
ไม่ถ้าไม่มีเด็กตัวนี้ผมผมย้ายร้านนะเฮ้ยมึงจะเอาด้วยเหรอวะ
เอาสิ
มาปรึกษาที่นี่ก่อนสิ
มึงไม่เอาเราสิ
ไม่ไม่
มึงมาหาเสื้อเราทำไม
อันนี้กาดกาดกาดค่ะ
ดูแลน้องดูแลน้องเขา
กาดค่ะกาดค่ะ
ฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เฮ้ยเอ้ยกาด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 เอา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 เขาออกไปไม่กาดกาด
ฮะ
ในบทมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่กาดกาดขอขอขออนุญาตนะอันเจ๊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 
มาลำเอาไปแล้วมาลำมาลำไปแล้ว
เจ๊ เจ๊เจ๊เดี๋ยวให้ให้ให้เขาเต้ยก่อนนะเจ๊ค่อยมานะเจ๊ เจ๊
ว่าแล้ว
เจ๊อุ้ย
อะไรวะ
น้องเขาเป็นห่วงกู
ฮะ
ไม่ใช่กูบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มีปัญหาเอ้ยมึงเปลี่ยนตัวดิ
เออ
อะไรนะ เฮ้ย มึงจะกล้าเรียนมันบทต่อไปมันยิ่งหนักกว่านี้นะเว้ย
เห็นภาพเจ๊ออนลอยมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยบทบทนี้มันหนักกว่าเดิม
เห็นภาพเจ๊ออนลอยมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอาไงเอาอย่างนี้
สนใจไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงต่อ
อะไรอะไรพูดใหม่ดิ
ฮะ
มึงพูดอะไร
เดี๋ยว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 
ไปให้
เดี๋ยว
กูได้เว้ย
เอาจริงเดี๋ยว
ถามว่ากูถามเอามึงพูดอะไรเมื่อกี้กูไม่ได้ยิน
มึงฟังรู้เรื่องไหมเปล่าหรือยังวะ
เฮ้ย
มึงเอาไงกูบ้างมึงเอาไง
อะไรอ๊อฟ
เฮ้ย
ออฟออฟ
แล้วมึงเอามึงคิดว่ามันกาดแล้วมึงเจ๋งเหรอ
เออ
ฮะมึงคิดว่ามันกาดแล้วมึงเจ๋งเหรอ
กูรู้ละ
โอ้โห
เฮีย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 
ฮะ
เจ๊รู้แล้วเฮียชอบแบบเทอร์โบ
ไม่ใช่
เออ
จะเล่นต่อได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เออ
อ่ะทุกคนมันไม่มีใครนี่หรอก
เจ๊
มันไม่ตรงสเปคมัน
มันมีแค่นี้ค่ะมันมีแค่นี้มันมีแค่
โอ้